ใจเย็น
พี่ตีมายิงนะ
เฮ้ยมีฮอมามีฮอมา
เฮ้ยฮอมา
เอา
เขาลงเขาลงเขาลง AE AE
ไอ้ที่มันแหลกเหรอพี่ ล้มสองล้มสอง ล้มสองแล้วล้มสองแล้ว ล้มสองแล้วนะ
เห็นตัวนี้รู้เลย AE ดีดต้องดีด อ๋อมี
หมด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 
โอ้โหเป็นไงล่ะ
เฮ้ยพี่ก๊อฟอยู่ไหนวะ หาพี่ก๊อฟไม่เจอ
สแกนแท็กพี่ด้วย
รอหนูด้วย
อ๋อไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอไอ้ลูบู
มายัดเขาหนูเขายัดเรา
ไอ้เขียว เขียวไอ้เขียว
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
ลูบู
จะโดนม้วนกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
กระสุนหมดสวยโอเคพี่ หมดไหมกระสุนผมหมด
หมดละ
ยัง ตรงนี้
โอ้เออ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 
นี่ไงนี่ไง ผมเข้า
มีคนโดดลงพี่เอาเลยพี่
ไปหนีไปเลยไปเลย
โอเคมาแล้วรถมาแล้ว โอ้โหชนจ้ะ
แต่
คนด้วยจ้า
ทำไมกูถือ
เฮ้ย มันยิงให้เองวะ
ข้างหลังหนีระวัง
เหลืออีกตัวเดียวเหลืออีตัวเดียวเหลือตัวเดียว หนีแล้ว
หมดตี เขาชาร์จอยู่แล้วนี่ กินมันอ่ะ
ยิงจะยัดยิงจะยัด
โดดแล้วโดดแล้ว
ดาวหนึ่ง
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
แล้วโดดแล้ว
อยู่บนนะอยู่บนนะระวัง
โอ้โหแจ็ค โอ้โหลูกสอง
แจ็คตาย หมดตี้ไป
เอออย่าเพิ่งหมดตี้ชุบหนูก่อนเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทิ้งหนูอีกแล้ว
โดนเมินอีกแล้วโดนเมินอีกแล้ว
ชุบหนูด้วย โดนอีกแล้วโอ้โห โดนอีกแล้ว
ฮอมาฮอมา
หอเข้าหอเข้าตีล็อกหอดิ
ไปไหนแล้ววะ
เขาเรียกว่าออก
หมดไหมหมดไหม
เอาแจ็คมาเอาแจ็คยังอยู่ล่าง สวย
หมดตี้หมดตี้
เดี๋ยว เอาหมดเฉย
โอ้โหชิบหายแล้วกูโดดลงมาตีนเต็มเลยโอ้โหตายตายกูตายกูตายแล้ว กูตายกูตายกูตายแน่นอน ไม่น่ารอดจ้ะ ไม่ต้องรีบมานะจ๊ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ยังล้มอยู่นะ
ไหนพี่
อยู่ตรงหัวหมี
ตัวนั้นหนึ่ง
เก็บผมไปเก็บก่อน
ดาวหนึ่ง
จ้ะแหมหลบหลังเสาเลย
เอาหมดเลยเหรอ ตายเลยใช่ไหมพี่
ตายเลยครับ
ไม่นะคานแผลก๊อฟ
โอเคโอเค
ตายตายตายเลยพี่อันนี้เข้ามา
ผมยิงตัวข้างบน
มันมีสาม
กับตี้นั้น
ดาวตัว
ตัวทั้งหมดอ่ะ
เขาเล่นล่างแยก
ผมยิงไปหนึ่งข้างบน โอ้
อืมอืมอืม
สองตัวแล้วนะสโนว์บอร์ดเข้ามา
นี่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 
เป็นโมมาก๊อฟก๊อฟ
หัวแตก
หัวแตกตายสวยพี่
<laughs> มีรถมา
เฮ้ย
อ้าว
แตกตะไนด้วยนะโอ้ยตะไนทิปสโคป
พี่รถหลัง
ทิปสโคปด้วยแหม โอ้เอ้ย
กดแต่เรียกซะด้วย
มาใหม่ดิวนมาใหม่ดิ
อุ้ย ไม่น่าเลย
เอา
อ้าว FC ผมนี่ FC ผม
เรียบร้อย
อ้าว
เนาะ
FC ผม